ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล53นะครับผมวันนี้จะมาบอกสูตรเด็ดและก็วิธีการทำนะครับเรียกว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับการทอดปลาและก็ทำ พริกราดนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานไหมครับเข้มข้นนะครับมีทั้งหมด4รสเลยนะครับไม่ว่าจะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะครับครบรสเลยนะครับแล้วก็บอกวิธีการทอดปลานะครับเทคนิคสูตรอร่อยนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับก็จะมีผักชีนะครับผม รากผักชีอย่าทิ้งนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นปลากระพงนะครับเลือกไซส์ประมาณกลางๆนะครับเอาที่สดๆนะครับเหงือกสีชมพู ตาใสนะครับสีฟ้านะครับเพื่อนๆแล้วก็มีส่วนของรากผักชีนะครับพริกสวนพริกแดงกระเทียมน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับน้ำปลาทิพรสซอสปรุงรสสีเขียวซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นซอสหอยนางรมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำมันพืชนะครับหรือน้ำมันปาล์มสำหรับการทอดนะครับผมนะครับ สำหรับปลากระพงนะครับก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อค้าก็ผ่าแล้วก็เอาไส้ออกให้นะครับแล้วก็เอาก้างออกให้นะครับบอกว่าเอามาทอดนะครับนี่ครับเขาก็จะทำมาแบบนี้นะครับเมื่อมาถึงบ้านก็ล้างขยำด้วยเกลือนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับ แล้วก็ผึ่งไว้อย่างนี้นะครับให้แห้งนะครับแล้วก็ทาเกลือไปนิดนึงนะครับทาเกลือไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็เอากระดาษอเนกประสงค์นะครับซับให้แห้งนะครับก่อนที่จะเอาไปลงไปทอดนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่กระเด็นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแดง ใบผักชีสำหรับไว้โรยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เตรียมหมดแล้วนะครับทุกอย่างนะครับ ครับเทคนิคอีกอย่างนึงก็คือการปั่นนะครับปั่นรากผักชีก่อนนะครับรากผักชีปั่นเสร็จก็ใส่พริกลงไปปั่นนะครับปื๊ดเดียวนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆนะครับกระเทียมจะไม่ต้องให้แหลกมากนะครับนะครับนี่คือเทคนิคการทำพริกนะครับเพื่อนๆแล้วมาตั้งกระทะเลยนะครับใส่น้ำมันไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบใส่ลงไปหน่อยนะครับแล้วก็คนให้ทั่วนะครับ เวลาทอดปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนๆนี่ครับใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงคนให้ทั่วเลยนะครับใช้น้ำมันปาล์มนะครับเพื่อนๆใช้น้ำมันปาล์มนะครับสำหรับการทอดนะครับ พอกระทะร้อนน้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่ปลาลงไปเลยนะครับ ครับช่วงนี้นะครับไม่ต้องไปกลับมันเลยนะครับพอใส่ไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับเพื่อนๆครับใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวพอเขาได้ที่แล้วเขาก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่ครับจะหมุนได้เลยนะครับเวลาเขาได้ที่แล้วนะครับเราจะหมุนได้เลยนะครับ พร้อมที่จะพลิกด้านแล้วนะครับ นี่ครับค่อยๆพลิกด้านนะครับระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ นี่ครับพลิกด้านแล้วนะครับเห็นไหมครับ เหลืองกรอบเลยนะครับผม ส่วนด้านที่เป็นเนื้อที่เราเพิ่งกลับนี่นะครับทอดประมาณสัก4 นาทีพอนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาสุกอยู่แล้วนะครับ เราทอดประมาณ4 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับครบแล้วนะครับ4 นาทีครับ ช้อนขึ้นนะครับผมให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เหลืองนะครับเหลืองเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าไปกินตามร้านอาหารนะครับจะราคาแพงนะครับ350 450เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่พอควรนะครับเต็มจานเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเหลืองกรอบนะครับเรามาทำน้ำราดกันเลยนะครับเรียกว่าทำ พริกสดนะครับการผัดพริกสดราดนะครับผมใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกนะครับลงไปผัดให้หอมนะครับ นี่ครับผัดให้หอมเลยนะครับ หอมฉุนเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะทำแบบ4 รสนะครับก็จะมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะครับเพื่อนๆตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับพอพริกเหลืองหอมได้ที่ก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้หอมนะครับ แค่นี้ก็หอมฉุนแล้วนะครับเพื่อนๆตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับอย่าใส่เยอะนะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ครับการทำเมนูนี้ใส่น้ำตาลปี๊บจะดีที่สุดนะครับ จะกลมกล่อมนะครับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายได้นะครับ ผัดคลุกเคล้าไปนะครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติได้เลยนะครับ เติมน้ำไปหน่อยได้นะครับเติมน้ำไปนิดนึงได้นะครับ ชิมรสชาติให้พอใจนะครับไม่ขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปช่วงนี้นะครับเพื่อนๆชิมแล้วหอมอร่อยมากๆเลยนะครับ ขาดเปรี้ยวหน่อยผมก็เติม น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหน่อยนะครับ ทำให้กลมกล่อมอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ ครับก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำทานในครอบครัวนะครับเรียกว่าอร่อยคุ้มค่านะครับเพราะว่าไปทานนอกบ้านจะราคาแพงนะครับผมเรียกว่าถีบราคาขึ้นไปอีก1เท่าตัวเลยนะครับ นะครับ นี่ครับเติมพริกไทยป่นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่พริกแดงและผักชีไปหน่อยนึงนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้สำหรับโรยด้วยนะครับ นี่ครับน่าทานนะน่าทานไหมครับนะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ตักมาราดบนตัวปลานะครับหรือเพื่อนๆถ้าคิดว่าทานไม่หมดก็เอาใส่ถ้วยไว้ต่างหากก็ได้นะครับสำหรับพริกราดนะครับผม นี่ครับรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ลองไปทำทานดูนะครับ ก็มีเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับเนื้อปลาก็มีความกรอบนอกนุ่มในนะครับผม สุกทั่วทั่วทั้งตัวเลยนะครับ เรียกว่าอร่อยทุกคำเลยครับผม นี่ครับโรยด้วยผักชีนะครับแล้วก็พริกแดงอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกน้ำปลา3รสนะครับเคียงข้างนะครับผม บนโต๊ะอาหารไทยนะครับก็จะมีพริกน้ำปลานะครับเป็นประจำนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อร่อยนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆทานได้หลายคนเลยนะครับ นี่ครับ เหลืองกรอบเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ @ต้อมชาแนล53 นะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับนะครับ สูตรอร่อยสูตรเด็ดก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับเพื่อไปสร้างรายได้ ค้าขายได้นะครับแล้วก็ทำทานในครอบครัวอร่อยนะครับสวัสดีครับ